พ่อใหญ่
ยังยาย
พ่อใหญ่ มีแต่คนแนมข่อยแหม ข่อยย่างผ่านทาง บ่ว่าผู้บ่าวส่ำเล็กส่ำน้อย บ่ว่าผัวเขาพ่อใหญ่ แนมหน้าข่อยแหม สงสัยเขาเจ้าสิมักข่อยบ่ฮือพ่อใหญ่
เออ มันก็เป็นตาแนมอยู่ดอกยาย ยายสิแต่งตัวไปไสยาย
ข่อยสิไปเรียนออนไลน์นำโค้ชส้นแหมพ่อใหญ่ เรียนจันทร์ถึงศุกร์แหม ตั้งแต่ทุ่ม 1 ถึง 3 ทุ่ม
เอ้า ยาย เรียนออนไลน์บ่แม่นเรียนในโทรศัพท์บ่ยาย ยายคือสิย่างเลาะบ้านเรียนยาย
เอ้าพ่อใหญ่ เรียนออนไลน์ก็เรียนในโทรศัพท์เครื่องเดียวนี่แหละพ่อใหญ่ แต่ที่ข่อยเลาะบ้านแหม ข่อยเลาะหาผู้บ่าว อยากได้ผู้บ่าวไปเรียนออนไลน์นำโค้ชส้นเป็นหมู่ข่อยแหมพ่อใหญ่
บ่ยากยาย ยายไปนั่งเลาะป่ากล้วยกวักมือบ่อึดผู้บ่าว
ฮะ แม่นบ่พ่อใหญ่ ไปนั่งอยู่ป่ากล้วยกวักมือ โอ้ย ซั่นข่อยฟ้าวไปก่อนพ่อใหญ่